กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบ200 คิวเช่นเดิมนะครับผมวันนี้เรามาลุยกันที่เกม มาจองนั่นเองนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาหนักครับด้วยงบ 50K นะวันนี้ผมกะกดเต็มที่ผมบอกเลยเพราะว่ามาจองของผมทำไปคลิปก่อนอ่ะไม่ได้เลยผู้ชมหมดไป10,000นะครับคลิปเกลือ <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงช่วงนี้คลิปเกลือบ่อยนะผู้ชมเยอะมากครับในช่องผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเราก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องของลบ200 คิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับถ้าเกิดผมบวกนะ เดี๋ยว ประมาณวันที่เอาเท่าไหร่ดีเอาสัก10ก็ได้15ก็ได้เดี๋ยวผมแจกให้นะผู้ชมนะถ้าแจกไม่เยอะ ตามงบคุณผู้ชมก็มีแจกกันทุกเดือนอยู่แล้วนะผู้ชมนะ จะเดือนละ4ครั้ง5ครั้งก็ประมาณนี้โดยรวมนะครับผมไปเริ่มกันเลย เอาเบ็ด200ก่อนอุ้ยเบ็ดพันเยอะไป เอา200ก่อนก็ได้อะ10รอบ ปกติมาจองนี่ไม่ค่อยได้ทำนะผู้ชมนะ โอ้มึงเป็นอะไรเนี่ย ชักจะเดือดแล้ว10รอบไป
可以看到你的牌了哦。
จริงๆมันต้องเปิดเทอร์โบนะ
五条，
สวยโลก
全。
สวยโลกมาแล้วมาไป200 1,900ครับผู้ชม เป็นเกมนึงค่อนข้างที่จะทำยากนะผู้ชมนะมาจองแต่ว่าถ้ามองในภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ คนก็ฮิตเหมือนกันมาจองเนี่ย
东园五条。
สวย สวยลูก สวยลูกสวย3,000สวยไหมลูก สวยสิ สวยลูกสวยมา7,000แล้วลูกเร็ว มาอีก12,000มา มันต้องหนีแหละมาดิมึงมาดิ มา โอ้ มาจองนี่ผมเคยทำไปแค่รอบเดียวเองนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะมากครับเกี่ยวกับมาจองนะผู้ชมนะ19,000มาแล้วเช้านี้คือผมกะกดเต็มที่อะวันเนี้ย 50K อะผมบอกเลย มาเด ไม่มาว่ะผู้ชมโหตอนนี้ได้มาในมือแล้วนะ19,000นะผมกดเต็มที่ครับเบ็ดพันเบ็ด500ก่อนผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นเต็มที่อะเบ็ดพันอะผมบอกเลย
花都谢了。
วันนี้คือตั้งใจจะมากดแน่นอนนะผู้ชมนะ ไปเจอคนนึงทำใน YouTube เหมือนกันผู้ชมผมก็เลยอยากลองทำมั่ง ดูนี่มันจะขึ้นแบบเขาปะ
二条。
สวย มาเด มาเด 5,000 มาเด มาเด 4,500 มาเดอีกทีนึงลูก 9,800 วันนี้มาว่ะทรงแม่งดีว่ะ ทรงมันดีว่ะวันเนี้ยทรงมันดีนะทรงมันดีนะเต็มกระดานไปดิเต็มกระดานไปดิมาดิทรงดีเหรอ ทรงดีเหรอหา 49,000 มาดิมาอีกทีนึงแสน 11,000 ครับผู้ชมเกือบแสนมาอีก 7,900 มา 6,700 แล้วมา 67,000 มาดิ มา เอาดิ ขอมั่งนะผู้ชมนะ ตอนนี้บวกมาประมาณ90,000 กว่าแล้วครับผู้ชมจะเอาไว้ถึงแสนเลยผู้ชมวันนี้ มาจองก็มาจองเหอะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ <laughs> ผมบอกเลยวันนี้เอาจริงผมเอาจริงไงวันนี้เอาสุดไง สงสัยจะได้แจกกันที่แฟนเพจอีกแน่เลยผู้ชมเจอกันที่เฟซบุ๊กนะจ๊ะ น่าจะได้น่าจะได้ คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วแหละมาขนาดนี้แล้วมาขนาดนี้แล้วลูกเร็ว มาขนาดนี้แล้วลูกเร็ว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 มาดิมา 12,000 20,000 29,000ผู้ชมตอนนี้บวกมาแล้ว120,000ครับมา พอเลยคือกูจบ4 นาทีพอ <laughs> ไม่ถึงเบ็ดพันครับผู้ชมไม่ได้ขึ้นนะผู้ชมนะ โอ้ โหวันนี้มาดีครับผู้ชมเกือบไม่ได้แล้ววันก่อนกูเกลือโคตรเยอะบอกเลยคลิปนึงอ่ะหมดไปประมาณ 15,000นะผู้ชมนะแค่ 15,000ลองทำดู sample นะ โอ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะผู้ชม มันต้องอย่างนี้แหละลูกพ่อมันต้องอย่างนี้แหละฟรีในฟรีมาลูกมาอย่าทำให้เขาเสียชื่อเสียงมาไม้สุดท้ายด้วยไม้สุดท้ายมาดีมา เอาดิ ตอนนี้คือบวก120,000แล้วนะผู้ชมนะ โอ้คือสล็อตอะคือถ้ามันจะดีก็คือมันจะมาตั้งแต่เริ่มต้นนะผู้ชมนะแต่ถ้ามันไม่ดีเลยก็คือจะไม่ดีเลยนะ
东园一点红。二条。
มาดิ มาดิ ดู scatter มันจะให้ผมเท่าไหร่นะ เพราะไหลนอกดี scatter ส่วนมากก็จะไม่ได้นะผู้ชมนะ อันนี้คือส่วนมากนะฮะ
东园一点红。
โอ้ย 3,000 เนี่ยเหรอน้อยเกินไหลนอกกูได้เยอะกว่านี้อีกโธ่ ไหลนอกกูยังได้เยอะกว่านี้อีกกูบอกตรงเลย มึงทุเรศมากกูบอกเลย bet 500ได้ 3,000 เนี่ยโอ้โห โอ้ยทุเรศจริงๆนะผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรกูก็ได้ไหลนอกมาแล้วผมได้ไหลนอกมาแบบเต็มเปี่ยมเต็มล้นนะผู้ชมนะก็เน้นๆไปเลยครับ120,000นะผู้ชมนะอีก 4,000 นะฮะ <laughs> ก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องของลบ200คิวใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าแฟนเพจนะผู้ชมฝากติดตามช่องไว้ด้วย